เห็นอยู่ไกลลิบๆครับผมนูนทางขึ้น <laughs> อันนี้เนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาได้ <laughs> ไม่กี่เมตร เออ ค่อยๆขึ้นนะ
ค่อยๆขึ้น
เออ
รีบร้อน
เพราะบางจุดก็มันก็จะเดินลำบาก
ช้าๆ
เออเพราะบางจุดก็จะเดินลำบากอย่างเงี้ย นี่ครับ มีนักท่องเที่ยว ขึ้นไปด้วย แค่สามร้อยห้าสิบเมตรเองสามร้อยกว่าเมตรเอง <laughs> แค่สามร้อยกว่าเมตร <laughs> ไม่ไกลอย่างที่คิด <laughs> แต่ก็หนักหนาสำหรับบางท่าน แต่ต้องขึ้นเรื่อยๆครับ รีบไม่ได้เนี่ยทางเนี้ย ขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ที่เราขึ้นมา เราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะฮะนู่นเห็นลิบๆนั่นครับ ค่อยๆไปครับผมบางจุดก็จะมีรั้วเนี่ยอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่จะทำ มีรั้วพยุง ก็โอเคอยู่ครับ บางจุดก็จะเดิน บางจุดก็จะเดินสบายหน่อยนี่ครับ บางจุดนะ หอบหอบ <laughs> นี่ตรงนี้จะชันเลยครับ จุดนี้จะชันมากเลย <laughs> จุดนี้จะชัน
มันชันเท่าไหร่เนาะไปนี่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่มันไม่ชันเท่าไหร่เพียงแต่มันเดินมันลำบากแค่นั้นเอง เราไม่รีบไงนี่แหละเขาไปประมาณนี้แหละ
ไปรีบไปรีบไม่ได้หรอกเดี๋ยวเวียนหัว มองก็ข้างหน้าห้ามมองข้างล่าง ข้างล่างไม่ต้องมอง
<laughs> มองนะ
อย่ามองถ้ามองแล้วมันจะนั่นมองก็ข้างหน้าตรงตรงเนี้ยใกล้ๆตรงเนี้ย ข้างหน้าก็ข้างๆเล็กน้อยห้ามมองข้างหลัง ไปตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหมันต้อง จับตรงเท้า นี่ ไอ้เนี่ยถึงเล็กแล้วนะ
นะครับ
ที่เราเห็นนู่นน่ะ
เดี๋ยว มองเห็นเหล็กแล้ว
เล็กแล้วเนี่ย
เออเราก็ขึ้น
ใช่แล้ว
มันก็ถือว่าไม่นานนะ
นี่นะมันขั้นตอน
เออ
ก็สนามกีฬาเรามันก็แค่ห้าร้อยเมตรแล้วสามสามร้อยห้าสิบเมตรมันก็ครึ่งสนามกีฬา
ใช่ อืม
กีฬาที่เราเล่นฟุตบอลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครึ่งสนามกีฬา นี่ๆๆค่อยๆเอานั่งพักเลย
ของเรามันห้าสิบกว่าแล้ว
เนี่ยถึงเล็กแล้วนะเดี๋ยวก็ถึง
อ๋อนี่
นั่นแล้วนะใกล้ถึงไอ้นั่นแล้วมันชันชัน
อ๋อ ต้องชันชันหน่อยก็จะมีตรงเหล็กเนี่ยเนาะ
ใช่ตอนเล็กไปถึงบนนั่นเลยถึง
เออ นี่ทางขึ้น
ใช่
จะไปดูน้ำตกชั้นที่สองของ น้ำตกชาติการ ขึ้นมาได้ครึ่งๆแล้วล่ะ โอเคครับ